ความคืบหน้าในเรื่องการจัดสร้างพระเมรุมาศณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ ตอนนี้มีความคืบหน้ากันไปอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยล่าสุดทางกรมศิลปากร เจ้าหน้าที่กลุ่มวิศวกร กลุ่มสถาปัตยกรรมออกแบบ และเรื่องการก่อสร้างพระเมรุมาศนะครับ ก็ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าในบริเวณพื้นที่การก่อสร้างได้ครับ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้มีการเทปูนวางฐานรากแล้วก็ปรับพื้นผิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ส่วนต่างๆที่เป็นอาคารประกอบนะคะก็ยังคงทยอยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะโครงเหล็กที่เป็นเสาเอกค่ะ อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีข้าราชการประชาชนจากหลายส่วนที่มารอส่งขบวนเสาเอก เมื่อวานนี้อธิบดีกรมศิลปากรท่านก็เป็นคนที่ตรวจโครงเหล็กด้วยตัวเอง ทดลองติดตั้งดูแล้วนะคะ ให้มั่นใจว่าจะแข็งแรงทนทาน พร้อมสำหรับพิธียกเสาเอกพระเมรุมาศก็คือวันจันทร์หน้า 27 กุมภาพันธ์ ในพิธีเนี่ยค่ะเขาจะมีการยกเสาเอกใช้เครน 2 คัน หลังจากที่ยกแล้วก็ค่อยๆนะคะ
ค่ะ
ยกเสาที่เหลืออีก 3 เสาในวันเดียวกัน แล้วก็จะเป็นระบบน็อกดาวน์คือยึดด้วยน็อตให้มีความมั่นคง
ครับ
ซึ่งคาดการณ์นะคะว่าน่าจะประกอบเสร็จเนี่ยก็ภายในเดือนเมษายนค่ะ
ซึ่งอาคารดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นอาคารกึ่งถาวรนะครับ เนื่องจากใช้วัสดุการก่อสร้างที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ เพื่อรองรับจำนวน ประชาชนที่จะเข้ามาร่วมในพิธีดังกล่าวด้วย
ค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากการเตรียมการยกเสาเอกแล้วนะคะงานประณีตอย่างพระโกศและหีบพระบรมศพจันทร์มีความคืบหน้าเหมือนกันค่ะทั้งส่วนของการขยายแบบก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะส่วนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตอนนี้ก็ดำเนินการฉลุลวดลายเครื่องประกอบต่างๆอย่างต่อเนื่องรวมถึงงานประติมากรรมประกอบพระเมรุมาศด้วยหลังจากที่ขึ้นแบบเสร็จแล้วก็จะทำการหล่อด้วยไฟเบอร์กลาสตอนนี้ทำไปบางส่วนแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีที่เราจะต้องให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารกันเป็นระยะ